ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ แอดมินหนูน้อย สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ แอดมินหนูน้อย สวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ เอฟ ซี ทางช่องทุกๆท่านเด้อจ้าเด้อสำหรับคลิปนี้ก่อนจะไปรับชมแนวทางท่านใดที่เข้ามาแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องนำแน่เด้อจ้าเด้อ สำหรับท่านใดที่เป็นสายเลขฮานอยเนาะจ้าเนาะถ้าชอบคลิปวิดีโอเขามาแล้วอย่าลืมกดติดตามไว้นำเด้อจ้าเด้อจังสิบ่พลาดทุกคลิปที่แอดมินได้นำมาลงมาฝากมาต้อนเนาะจ้าเนาะ สำหรับผลฮานอยเมื่อวานนี้แอดมินขอโทษทุกทุกท่านเด้อจ้าเด้อขอโทษแฟนคลับ เอฟ ซี ทางช่องทุกทุกท่านเด้อจ้าเด้อ สำหรับแนวทางเมื่อวานนี้หลุดเด้อจ้าเด้อหลุดเลขในตารางบอมาบอมีคู่จับเนาะจ้าเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ มาสู่กันต่อเนาะจ้าเนาะ สำหรับท่านใดที่สนใจสินค้าทางร้านเด้อจ้าเด้อโทรเข้ามาสั่งได้เลย ก็จะมีสบู่เนาะจ้าเนาะ สบู่ยาสีฟันและครีมทาฝ้าเด้อจ้าเด้อสำหรับท่านใดที่สนใจ โทรเข้ามาสั่งได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม นะคะ สำหรับท่านใดที่สนใจจะเข้ากลุ่มไลน์ ทักไลน์เข้ามาเลยเด้อจ้าเด้อเมมเบอร์เพิ่มเพื่อนทักไลน์ได้เลยนะคะ เข้ามาแล้ว แจ้งแอดมินหนูหน่อยนะว่าขอเข้ากลุ่มเด้อจ้าเด้อเข้าฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะแอดมินหนูหน่อย แบ่งปันให้ฟรีเด้อจ้าเด้อบ่ว่าจะเป็นทางไลน์ทาง YouTube นะจ๊ะเนาะให้ฟรีๆทุกช่องทางเด้อจ้าเด้อ สำหรับท่านใดที่จะรับแค่แนวทางเลขฮานอย บ่ต้องเข้าไปในกลุ่มไลน์เด้อจ้าเด้อ ให้เหมือนกันตัวเลขเหมือนกันเนาะจ้ะเนาะสำหรับในไลน์นั้นก็จะมีแนวทาง รัฐบาลไทยแล้วก็ฮานอยเนาะจ้ะเนาะ มีนิดหน่อยเนาะจ้ะเนาะแต่ว่า สำหรับแนวทางเลขฮานอยนี่ส่งให้ซุมื้อเด้อจ้าเด้อส่งให้ซุมื้อทางไลน์แล้วก็ ทางช่อง YouTube เนาะจ้ะเนาะ ทางเพจ ก็จะมีแนวทางรัฐบาลไทยบ่ได้ลงฮานอยเนาะจ้ะเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้มารับชมแนวทางเลขฮานอยกันต่อเลยเนาะจ้ะเนาะตอนกลางคืนไม่ได้ลงคลิปนะคะ ลงยามมื้อเช้าคือเก่าท่านผู้ชม ลงยามมื้อเช้าคือเก่าท่านผู้ชมถ้ามื้อใดไหวก็จะลงให้ตอนกลางคืนนะจ้ะเด้อ แนวทางเลขฮานอยรวมสามรอบในตารางเดียวกันนะคะประจำวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขในตารางนะคะ ศูนย์ หนึ่ง เก้า หก เจ็ด สามนะคะเลขในตารางนะคะ เด่นศูนย์และหนึ่งนะคะวิ่งรูดศูนย์นะคะหกชุดเด่นศูนย์ เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สาม เก้า สามและสาม หนึ่งนะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะสำหรับมื้อวานนี้เลขในตารางหลุดบอมาจักรอบเด้อจ้าเด้อก่อนท่านผู้ชมจะตัดสินใจนำตัวเลขไปลงทุนเนาะจ้าเนาะพิจารณาดีๆเด้อจ้าเด้อชอบจัดขัดผ่านเนาะจ้าเนาะถ้าตรงเลขในใจค่อยจัดเด้อจ้าเด้อ สำหรับแนวทางตัวเลขนี้รวมสามรอบสามฮานอยเด้อจ้าเด้อพิเศษปกติและ วี ไอ พี ได้แล้วหยุดนะคะ สำหรับชุดสามตัวนั่นแอดมินหน่อยบ่อ่านเด้อจ้าเด้อให้ท่านผู้ชม หยุดคลิปวิดีโอแคปหน้าจอ เอาเด้อจ้าเด้อเพราะว่ามันหลายคู่เนาะจ้าเนาะทั้งหมดยี่สิบคู่หยุดวิดีโอและแคปหน้าจอเอาเด้อจ้าเด้อ แอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ